ไม่มีอยู่ใต้นี้ใช่ไหม
ครับน่าจะประมาณแถวๆนั้นแหละครับ
ทางนู้นหรือว่าทางขวาไม่แน่ใจอะค่ะเพราะเขาเลื้อยแล้วหนูไม่เห็น
มีไหมครับ
สีอะไรครับ
สีดำน้ำตาลประมาณเนี้ยค่ะ ทางขวาไหมคะพี่ตรงร่องขวา
อุ้ยนั่นไง
เจอแล้ว
พี่เอาเอาโต้
โอ้
เขาขดอยู่อย่างนั้นนะพี่โต้ถ่ายให้ว้ายถ่ายแล้ว
อุ้ย
ไม่มีพิษครับไม่มีพิษแต่แค่ว่ามันดุ
มันดุมากอ้าย
ใช่ใช่
อุ้ยทำไมตัวใหญ่จัง
พี่โต้ถ่ายหน้าพี่เขาด้วยลูก
มันดุ
ตัวใหญ่มากอ่ะ มันคืองูอะไรอะคะพี่
งูสิงหางลายครับ
อ้ายแล้วมันไม่ฉกเหรอคะ
อุ้ย
มันถ้าจับแรงมันก็กัดอะ
อ้าย
แต่ถ้าเนี้ยมันพยายามจะหนีออก
มันดุมากเลยอ่ะ
ใช่ครับมันมีนิสัยก้าวร้าวครับงูพวกนี้
อ้าย
ต้องใจเย็นๆเอากระเป๋าข้างไว้แล้ว
อืมพี่เขาไม่กลัวเนาะ
พี่จับชิวแบบ ชิวมาก
มันพยายามจะหนีงูมันน่าจะกินอะไรหนูอยู่ในท้อง
น่าจะกินหนูไหมคะ เพราะว่าหนูเห็นแบบว่ามันมีหนูด้วยอะ
ใช่ป่องๆมีหนูในท้อง นี่คือพฤติกรรมมันนะมันจะขู่
อืม
เราก็ได้ยินเสียงขู่อ่าเรียบร้อย
โอเค
งูสิงหางลายครับ
ตัวเบอเริ่มเลย
ใช่
แม่ระวังมันกัดนะ
นี่ไงพี่เขาจับอยู่